สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรากลับมาอีกแล้วกับ Dead Rails Roblox วันนี้เราจะมาเล่นเป็นในบทของ High Roller นะครับ High Roller นี้นะฮะ โอกาสที่จะเจอสมบัติเพิ่มขึ้น 1.5 เท่า แต่ว่าโอกาสที่จะโดนฟ้าผ่า 10 เท่านะฮะ ก็อยู่ในที่ปลอดภัยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดวันไหนฝนตก ก่อนอื่นผมก็มาซื้อปืนไว้ก่อนเลย ไหนๆเราเป็น High Roller แล้ว เราก็ต้องมีอาวุธ ตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยนะครับ นี่ครับ ของมาส่ง Delivery มาส่งของครับ ตึง เปิดดูหน่อย ตึงนี่ไรเฟิลกับกระสุนอีก 2 กล่อง เหมือนเดิมครับ เราก็ไปเก็บทอง นี่ไปเลยตึง 50 มานิ่มๆ ไปเสร็จแล้วก็ซื้อถ่านหิน เหมือนเดิมเอาสัก 3 ก้อน ให้พอวิ่งให้ครบ 10 กิโล ไปตึกตึกตึกเอ้ยหลุดเอามาตึกเอ้ยหลุดอีกแล้วนี่ไปแล้วก็นี่แผ่น อันนี้มีประโยชน์เอามาติดไว้ ป้องกันซอมบี้วิ่งเข้ามานะครับ เรามี 3 แผ่น ก็ปิดข้างละ 2 อีก 1 แผ่นใส่เข้าไปนะเสร็จแล้วตอนนี้เวลาเที่ยง ใส่เชื้อเพลิง ปึ๊กปึ๊กไปใส่เข้าไป จึกจึกรถพร้อม คนพร้อม ออกเดินทางได้ ไปเรื่อยๆ คือตอนนี้นะผมมาเจอบ้านแรก ตึงตึงนี่ซอมบี้เกาะเสา ตึกตึกเข้าไปไปดูในบ้านหน่อยสิ โอ้โห บ้านหลังแรกก็เจอเลยครับ นี่รูปปั้นทองคำรูปปั้นธรรมดา แก้วน้ำทองคำด้วยนี่ฮะ โอ้โห High Roller มันดีจริงๆ สมบัติเยอะมาก โอ้โห นี่เก็บไปเลยถ่านหินก็มีตั้งหลายก้อน เยี่ยมเลยครับ เก็บไปเก็บไป นี่แน่มาเกาะข้างเสาตึ้งเนี่ยเก้าอี้ผมก็เก็บมาด้วย เก็บทุกเม็ด ไปต่อ คือจะพยายามจอดทุกบ้านนะ ถ้าไม่นั่น ถ้าไม่มีอะไร ออกมาเจอคนเถื่อน เหมือนเดิมหลบ ตึ๊บ แล้วก็มืดพอดี <laughs> มาหวดกัน จึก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  เอ๊ะ แล้วมันไม่ค่อยได้ยินเสียง เหมือนว่ามันจะตายแล้วหรือเปล่านี่ เดี๋ยวรอให้เช้าแล้วออกไปดูดีกว่า ทีนี้เช้าก็ออกมาดู จึก เอ๊ะ มันหายไปไหน หายไปไหน เออ มันมีอีกคนนึง แล้วขยับไปดู จึกจึก ให้มันวิ่งมาอีกคนนึง นี่แน่ ยิงยิง แล้วมันก็เงียบไปครับ ผมก็เลยชะเง้อมาดูหน่อยสิ นี่ยิง มันแอบอยู่ข้างนี้ อีกคนน่ะ อยู่ตรงหัวรถจักร นี่ยิงทีเดียวร่วงเลย เป็นไง นะฮะ แล้วผมก็มาเก็บเหมือนเดิม คนเถื่อน ง่ายๆเลย เอามาวางปุ๊บ ไหนของที่เอามาจากบ้านนี้เก็บเก็บเก็บ เอามาวางไว้เรียงไว้เลย ถ่านหินเก็บไว้ก่อน เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้วหล่น เก็บแก้วก่อนสำคัญ ไป ปุ๊บ เอาตอกไว้ก่อนตอกไว้ริมไว้เดี๋ยวมันร่วง เดี๋ยวเราต้องขับไปอีกไกล นี่แน่ตอกไว้ตึก โอ้รูปภาพสามรูปเลยเหรอ ตึกตึก ตึกนี่ อันนี้ไว้ตรงมุมนี้ดีกว่าตึก บางทีชอบร่วง จะเข้าไปช่องนี้แล้วร่วงไปตรงนั้นนะกันไว้ตึกนี่บ้านหลังที่ 2ไปดูซิ General Store นะเข้าไปดูหน่อยซิ มีซอมบี้ไหมนานโผล่มาแล้วครับยื่นมือมาต้อนรับเราเหรอตึ้งตึ้งนี่แน่ฮ่าฮ่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันยังไม่ตายมือไปโดนเกี่ยว นี่ โอ้นาฬิกาทองคำ เก็บเก็บ สายล่อฟ้าโอ้ metal sheet ดีมากเลยอยากได้อยู่พอดี ไป ปืนซอมบี้ไป กล้องด้วยอ้าวไปนี่มาที่บ้านเอ้ยมาที่รถ <laughs> เอานี่มาติดไว้ครับ เพราะว่าโอกาสที่ฝนจะตกแล้วมันจะมีฟ้าผ่ามันมีสูงถึง10เท่าเนี่ย ตอกตึกเข้าไปแล้วก็มาแอบอยู่ ในรถก่อน คืนนี้ก็เป็นคืนของหมาป่า werewolf มารอแต่ว่าทำอะไรเราไม่ได้มันไม่เข้ามาตึกตึก ยิง นี่เรามาเจอบ้านเหมืองตึง ตึงนี่ headshot ยิงที่หัวมันเลย เข้าไปดูสิ ก็ต้องมีถ่านหินนั่นแหละแต่ว่าดูว่ามันจะเยอะแค่ไหนตึกตึก ล่วงไป ดูสิจึงถ่านหินอีก 3-4 ก้อนเนี่ยโอ้โห วิ่งได้ไกลเลยดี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 ประหยัดเงินได้เยอะเลย ทีนี้ก็มาผ่านบ้านซอมบี้ ตอนนี้เรายังไม่พร้อมเรายังไม่ลุยเอาไว้ก่อน เอาไว้บ้านต่อไปเราต้องเอาไปขายของก่อนซื้อกระสุนเพิ่มก่อน มาถึงแล้ว นี่แน่ นี่คือหมู่บ้าน10 กิโลแรกนะครับมาถึง มืดพอดี มืดพอดีเรามาแอบข้างในนี้ก่อน ตอนเช้าเราก็เอาของไปขายจึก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 นี่ได้เพียบเลยครับนี่ไงครับ High Roller รวยแล้วนี่เก็บเก็บเก็บ เก็บไป เพียบ ง่ายมากเลยชีวิตดีขึ้นเลยแล้วเราก็มาซื้อกระสุน จึงๆเอาไปเยอะๆเพราะเราจะไปถล่มบ้านซอมบี้ จะไปดูซิว่ามัน ในแบงก์มันจะมีของเยอะแค่ไหน นะฮะ จึกเอามาวางตรงนี้ก่อนใส่ก่อนจึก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  ซอมบี้แถมมาด้วยเหรอจึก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 เก็บไปเก็บไป น่าจะพอมีกระสุนอยู่ประมาณ232ถ่านหินไปอีกสักหน่อยเอ้ย อ่ะติดตัวไปเรามีมาเยอะแล้วเหมือนกันเอาไปด้วย นี่นี่แน่ นี่ บ้านหลังนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอามันยังไม่ตายนี่แน่ ถ่านหินอีกแล้วโอ้โหเอาไปขายได้ไหมเนี่ยเยอะมากเลยจึกจึก metal sheet มาอีกอันนึงเอาไปรูป ถ่านหินอีก ตะกี้ไม่น่าซื้อเลยมีเยอะไปลืม โอเค เจอ ตรงนี้เจอบ้านอีกหลังหนึ่ง แล้วมันมืด มันมืดพอดี ก็เลยรอก่อนรอให้เช้าก่อน ไม่เป็นไรเราไม่รีบ นะโอ้คืนนี้ก็เป็น werewolf อีกแล้ว แต่รู้สึกว่าฟ้าไม่ค่อยผ่านะไม่ค่อยฝนตกนะมาแล้วเรามาเจอบ้านหมู่บ้านซอมบี้แล้วเราจะไปถล่มแล้ว นี่แน่ไปเลย ยิง ยิง นี่ยิง ยิงก่อนตึกตึก นี่ ปึก ปึกเข้าไปเหมือนเดิม ตึกตึกนี่นี่ โอ้มันวิ่งมาตึง ยิงหัวไปเลยครับ รอให้มันเข้ามาใกล้อีกสักหน่อยก็ได้ แล้วก็ยิงหัวมันนี่ นี่ จะได้ไม่เปลืองกระสุน แต่ต้องระวังถ้ามันกรูเข้ามาจะ ใส่กระสุนไม่ทัน ถอยหลังแล้วก็ใส่กระสุนไปเรื่อย มาแล้วมาแล้ว นี่ รอพี่หน่อยนะครับตึกตึก ตึก เฮ้ยกระสุนหมด นี่แน่ นี่แน่ไป เอ๊ะ เดินชักเมื่อย ลืมไปขี่ม้าดีกว่า <laughs> กลับไปเอาม้าก่อน เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมืดหรือเปล่าเนี่ย น่าจะยังเพราะว่าเรามันเช้าพอดี ไปขี่ม้าครับ ปึ๊บ เอ้ยคนละทางเลี้ยวก่อนชืบนี่แน่ บังคับลำบากเหมือนกันนะ วิ่งสไลด์ไม่ค่อยได้จื้อไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ไปวิ่งไปตรงๆ แอบดูมุมนี้สิ มีใครมั้งไหม นี่แน่นี่แน่โผล่เข้าไปสิ ยังกลัวๆอยู่เดี๋ยวโผล่เข้าไปตรงนี้แล้วมันออกมาจากบ้านแล้วมันลุมเรา ถอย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 หลังถอยหลังยักยัก ยิง ยิงมันไปนี่แน่นี่แน่ เดี๋ยวสักพักเราต้องกลับมัน เดี๋ยวมันจะมืด เดี๋ยวซอมบี้เดี๋ยว แวมไพร์มันโผล่มา กับ werewolf มาลุม อาจจะตายได้ต้องระวัง ไปตีโค้งกลับไปที่รถไฟก่อน สมควรแก่เวลาแล้วอาจจะเดี๋ยวจะค่ำแล้ว ตึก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  เฮ้ยตีโค้งไก่ <laughs> นั่นไงมืดพอดี พี่ม้าเก็บไว้ตรงนี้ก่อนตึ้งเข้าไปเข้าไปเข้าไปเอ้ยเอ้ยโอ้โห ออกมาครับเช้าคืนไม่มีอะไร เป็นคืน werewolf แล้วมันก็หายไป นี่ โอ้โหนายแบงค์ซอมบี้นายแบงค์แบงค์อยู่ตรงนี้เอง ยิงตึกตึกเอ้ยโดนหรือเปล่าโดนไม้ อึกอึกนี่ยิงแขนมัน อึกอึกโอเค วิ่งมาแล้วนั่น headshot โอ้ตึกนี่ตัวนี้ใกล้ๆตึงนี่ headshot เข้าไปเลย เนี่ยชอบโผล่กันมาอย่างนี้เนี่ยอ่ะเก็บก่อนรหัสตู้เซฟ ตึกตึก เอ้ยนี่เอ้ยมาข้างหลังอีกแล้วโอ้โห เนี่ยไม่ชอบแบบเนี้ย กำลังทำอะไรอยู่ตึงๆนี่แน่ ชอบโผล่มาข้างหลังตึกตึกนี่ มีอีกไหม มีอีกไหม ตึงตึง โอเคไหนๆผ่านบ้านนี้เห็นมีพลาสเตอร์ปิดแผลปิดก่อน นี่ ดูหน่อยสิแล้วดูลาดราวไปด้วยนี่มา ซ้ายขวาซ้ายหรือขวาดีตึง ยิงไปก่อน เดินตรงไปตึง ไปฝั่งนี้ก่อน ไปฝั่งนี้เอาเดินตรงไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตึก ตึกนี่นี่เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวตึกนี่นี่ นี่ วิ่งกันมาเป็นขบวนเลยครับ ไปเราจะมุ่งหน้าไปที่โบสถ์นั่นก่อน ยิงยิงอยู่ตามบ้านซอยให้หมด นี่แน่ headshot เต็มเต็ม แอบอยู่ในนี้เหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโดนไม้ไม่โดนมันตึกตึกนี่แน่ ไปมาอีกแล้วกระโดดมาอีกแล้วตึง headshot นี่ล่วงไป ล่วงไปซะ นี่ ตึกตึก เอ้ยโอ้โหนี่ไงมาอีกแล้ว ฝั่งนี้หน่อยดิตึง ไปเข้าไปในโบสถ์ ไม้กางเขน โอ้ ได้2อันครับไม้กางเขน2อันเลย ปกติจะอันเดียว นี่พอเป็น High Roller เนี่ยมี2อันเรากลับไปที่รถเราดีกว่าเดี๋ยวก็เช้ามาอีกนะครับ เช้าวันใหม่ ทีนี้เรามาแล้ว เอ้ยไม่ใช่นี้ดิรหัสอยู่นี่12511เอ้ยโห ยังมาแอบอยู่ตรงนี้เหรอ มีอะไรนาฬิกาเงิน ไป1 2 5 และ1 1 1อีก1ตึ้งเปิดแล้วครับโอ้โหมีแท่งเงินอยู่ข้างหน้าเลยเก็บให้หมด รู้สึกว่า ก็เยอะขึ้นนะ เยอะขึ้นเลย มีบอลด้วย พันธบัตรเก็บไปเงินตึ้ง อันนี้เต็มแล้ว ถือไปอยู่ใกล้ๆรถนี่เอง โยนขึ้นท้ายรถไปก่อนฉับ เอาขึ้นไป เอาขึ้นไปวาง ปึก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  รวยแล้วครับ แต่เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ไปเก็บแวมไพร์มาด้วยแวมไพร์ก็ขายได้ นะฮะ เมื่อคืนมันโผล่มาแล้วมันก็ฟึ่งฟึ่งฟึ่งแล้วมันก็ตายเอง ไม่รู้มันตายได้ยังไง จึกจึก หลายตัวเลยเนี่ย9ตัวเลยอะ ได้ราคาอยู่นะ เดี๋ยวไปขาย เอากองไว้ตรงนี้ก่อนจึ้ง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 เพราะเราจะเข้าไปในหมู่บ้าน ไป มาคู่ใจจึ้ง จะได้ไม่ต้องเดินไกล เสียเวลาไปมีบ้านไหนที่ยังไม่สำรวจอีก ไปสำรวจบ้านดีกว่า ทีนี้ไม่มีอะไรเอ้ยมาอีกแล้วชอบมาข้างหลังโธ่ นี่แน่ บ้านนี้โอ้นี่บ้านนี้คันนี้ยังมีทองเลยนี่ ตึกแก้วเงินเก็บ ประสิทธิภาพของ High Roller นี่มัน ใช้ได้เลยนะ ของเยอะดี ขวดน้ำมัน ระเบิดไฟตึกตึกไม่มีอะไรครับ เอามี value เอ้ย เอาของมาก่อนกองไว้ตรงนี้ก่อน ปึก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  แท่งทอง เอ้ยเอ้ยขี่ม้าต่อไปจืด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 ดูสิเดี๋ยวมันวิ่งมาอีก ดูฝั่งนี้ก่อนยังไม่ได้ดูบ้านสีม่วงนี่ จึ๊ก ไป ดูมุมนี้หน่อย ดูตามบ้านซิมีอะไรอีก มาแล้วมาแล้วเอ้ยมัน นี่ชอบโผล่มาอย่างนี้อีกแล้ว นี่นี่นี่อยู่ริมนี้เหรอตึกนี่แน่ แสดงว่ามุมนี้มันเรายังไม่ได้มามันเลยแอบอยู่ บ้านนี้มีอะไร มีเงิน มีถ่านหิน ถ่านหินเยอะเลยบ้านนี้เฮ้ยโอ้โห werewolf มันมากลางวันเลยเหรอโอ้โหโอ้ยโอ้ย โอ้โหดีนะเนี่ยมันตัวใหญ่มันเข้าประตูไม่ได้ ไม่งั้นนะ ไม่งั้นอาจจะแย่ไปเลยนี่ โอ้โหโชคดีมาก อย่างนี้รู้แล้วถ้าเจอไอ้ werewolf เราต้องวิ่งเข้ามาในบ้าน มันมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยอยู่ดีก็โผล่มานี่แอบอยู่เหรอตึงตัวนู้นอีกนี่ นี่เข้าไป บ้านนี้ มีอะไรไหมไม่มี ไปต่อ โอ้โหมืดพอดีขี่ม้าก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ้ยคือยังไงล่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวโหมืดมองไม่เห็นเลย โอ้ ไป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  เดินเองได้โอ้ขี่ม้าแล้วงง เดินมาเองแล้วครับตึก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 โอ้ฟ้าอย่าเพิ่งผ่านะครับโอ้ยเอ้ยเราจะรอดไหม เราจะรอดไหมฟ้าผ่านี่ตายทันทีเลยนะที่หามันโอ้ยนั่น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  ตายแล้วเอ้ยเอ้ยเร็ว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 เอ้ยโอ้ รอดครับเมื่อกี้มีฟ้าผ่าด้วยโอ้โหเกือบไม่รอด ฟ้าผ่าทีเดียวนี่ตายเลยนะครับ เหมือนฟ้าผ่ากลางใจเก็บของมาตั้งเยอะ ทีเดียวปุ้งหายเลย ตีหนึ่ง นี่เพิ่งผ่านมา15กิโลเองนะครับ ยังได้ของเยอะขนาดนี้นี่ ไปเก็บของกันต่อ เอาของวางก่อน เป็นถ่านหินแล้วก็แท่งเงิน ม้าเราไปไหนเนี่ยเมื่อคืน จะขี่ม้าสักหน่อยบังคับก็ลำบากมืดก็มืด ก็เลยกระโดดออกมา เดินเอง เกือบไม่รอด กระสุนไม่เกี่ยวกับเราไม่เอา ไป บ้านฝั่งนี้ เฮ้ย อันนี้ มีถ่านหินหนึ่งก้อนไม่เป็นไรเยอะแล้วถ่านหินเยอะมาก ถ้าเอาไปขายได้น่าจะเอาไปด้วย บ้านนี้ ไม่มีอะไร มีแต่กระสุนปืนกล ยิงมันก่อนเดี๋ยวชอบมันโผล่มาข้างหลังนี่แน่ บ้านนี้ดูแล้วไม่มีอะไร ฝั่งนี้อ่ะฐานนี้นิดหนึ่งอัน เอ้ยนี่ดูแล้วนี่นะ ไป ดูทางบ้านนี้ เอาไปก็ได้รูปปั้น เดี๋ยวถ้าเจออะไรดีกว่าแล้วมันเต็มเราค่อยเอาออก นี่ บ้านนี้สิ ไม่มีครับ ฝั่งนี้หน่อย บ้านสีฟ้า ไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไร บ้านนี้ก็ไม่ค่อยมีนี่ครับ ดูกันหมดละ นี่มาฝั่งนี้มั่งสิ ดูบ้านนี้สิ ตึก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 ไม่มีอะไรอ้าวมีแบงค์อยู่ตรงนี้นี่เดี๋ยวก่อน ตึงตึงลืมไปเลยว่ามีแบงค์อยู่ตรงนี้อันนึง นี่24151ไป โอ้หมู่บ้านนี้มีแบงค์ทั้ง2อัน 2 4 2เหรอโอเค เก็บเก็บเก็บ เก็บให้หมดนี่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  ไป เก็บแล้วไปเดี๋ยวจะมืด นี่ฮะการเป็น High Roller มันก็ได้ของเยอะดีอย่างเงี้ยนะมาขี่ม้าจึง ไปบังคับดีๆหน่อยตรงๆเอาหัวตรงๆก่อนปื๊ดไปเลยไถไป โอ้ตายกันเกลื่อนเลยครับ นี่ครับประสิทธิภาพของ High Roller เดี๋ยวเอาของมาวางก่อน เอาพี่ม้าเก็บก่อนตึ้ง เอาแทงเงินไปด้วยไปวางจึ๊ก ทีนี้ก็คือเป็นช่วงเวลาของการเก็บของ เก็บคนเดียวก็จะช้าหน่อยเดี๋ยวจะมืด ต้องเร่งมือหน่อยเร่งมือหน่อย ไป ไหนเอามาวางออกมาสิ เอาของมาจัดหน่อยสิ นี่เนี่ยแท่งเงินเอามารวมกันไว้รวมกันไว้ ให้ดูว่ามีกี่อัน โอ้โหนี่เรา รวยแล้วรวยแน่ๆโอ้โหมืดพอดีเดี๋ยวจะมืดนะ เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเดี๋ยวฝนตก เช้าอีกวัน อ่ะ ของมาวางให้หมด นี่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 โอ้โห นี่นี่เอ้ยมันทำไมมันปิว บอกเลยว่าเยี่ยม High Roller ของเยอะดีเอาไปซื้ออาวุธได้เพียบ เอาไปซื้อเกาะก็ได้ ซื้อเกาะได้มากเลยได้เยอะเลยเอาให้เต็มเต็มเลยโอกาสรอดก็มีสูง นะ นี่ ไม้กางเขนนี่ครับให้ดูเต็มๆนี่ได้ขนาดนี้นะฮะหมู่บ้านเดียวหมู่บ้านแรก ตึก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 มาขายเลยนี่ ปึกปึกปึก ช้ำช้ำ รวยรวยโอ้โห ไป ทองคำแท่ง50นี่ครับโอ้โหทะลุไปบนหลังคาเลยครับ <laughs> ทะลุไปบนหลังคาเลยเยอะมาก เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีเดียว เยอะขนาดนี้ บนหลังคานั้นก็มีล้นไปบนหลังคา จึงเก็บให้หมดได้มาพันกว่า1,052นะครับ High Roller ก็จะประมาณนี้